วงการ VALORANT ต้องลุกเป็นไฟเมื่อมีเหตุการณ์ที่น่าสงสัยกับสตรีมเมอร์สาวที่โชว์การเล่น Jett และเก็บศัตรูได้ถึง 4 ตัว ซึ่งมีหลายคนบอกว่าเธอใช้โปรแกรมโกง และเรื่องราวมันจะเป็นมายังไง พบกับผม ZzMan
She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a
ผมมีสิ่งดีๆที่ผมใช้อยู่มาแนะนำแว่น OPHTUS Zero ใส่แล้วสบายตาเล่นเกมได้นานขึ้น ลดปัญหาอาการเจ็บหู เมื่อใช้คู่กับหูฟัง ทนทานด้วยวัสดุสุดพรีเมียม สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่าง ใช้โค้ด ZzMan ได้รับส่วนลด 100 บาทเลยครับผม ร้อนยิ่งกว่าไฟนรกกระดราม่าในเกม VALORANT นี่แหละครับ ที่มีสาวสวยชาวฟิลิปปินส์ที่เป็นสตรีมเมอร์ชื่อดังอย่างมิกะไดเมะได้โพสต์วิดีโอตอนที่เธอสตรีมเล่น Jett และเก็บศัตรูได้ถึง 4 ตัว ซึ่งชาวเน็ตหลายคนบอกว่าเธอใช้โปรแกรมโกงในการเล่นอย่างแน่นอน โอเค เราไปดูคลิปกันก่อนดีกว่าครับ
Naku na naman.
Nasa likod, likod, likod.
One enemy remaining.
Grabe, Mika, is that you? May kalaban pa.
ซึ่งผมยังไม่ขอตัดสินนะครับว่าเธอโกงไม่โกง แต่เราไปฟังวิเคราะห์ของเหล่า pro player กันหน่อยดีกว่าครับ คนแรกนะครับ เป็นอดีต pro player CSGO ชื่อดังอย่าง Player One ซึ่งปัจจุบันเนี่ยพี่แกก็มาหวดในเกม VALORANT นี่แหละครับ อยู่ในสังกัด Gen.G Player One เนี่ยเขาวิเคราะห์บอกว่าเธอใช้ hack อย่างแน่นอน ไปดูคลิปที่พี่แกวิเคราะห์กันหน่อยดีกว่าครับ
Doesn't dodge the flash. Hey, she's hacking, bro. She looks at the ground. You guys are really wondering what's happening here? She's hacking. She's hacking, dude. What the fuck?
Grabe, Mika, is that you? May kalaban pa.
Look at this. There's no frames in between. There's not even a frame. She just snaps to the head. You can tell by her cursor placement. You can tell by the amount of time. Like, look at this. I'm gonna be the fastest I can, and look at the frames.
Nah. <laughs> Nah. That's not how it <laughs> works, bro. She streams on, well, I mean, she's hacking, bro.
และ pro player คนต่อมาพี่โลนวอร์เดลแห่งทีมโซโลมิดก็ได้ออกมาบอกประมาณว่า โอ้ ดูเธอนั่นสิ เล็งเป้าที่พื้นก่อน และได้สะบัดเมาส์ขึ้นมาที่หัว นี่มัน aimbot ชัดๆ
Look, I'll show you the aimbot. This is aimbot. Look, look, she's aiming at the floor. Aiming at the floor. Aimbot. Okay. Look, look, look. She hits, look, look, look. Look how she throws the knife at the Sova and then it instantly goes up to his head. Aimbot. No? Is that not aimbot? Look how it shakes. That's aimbot right here. Aimbot. This one's pretty obvious as well. Maybe a side of wall hacks with some aimbot. See, floor, instant headshot. How? The tap, when the guy's just walking.
แน่นอนนะครับว่า2 player ชื่อดังออกมาพูดแบบนี้ ก็ทำให้ใครหลายคนเนี่ยปักใจเชื่อว่ามิกะไดเมะเนี่ยใช้โปรแกรมโกงจริงๆ ก็ได้มีเหล่าแฟนเกมเนี่ยเข้าไปถาโถมเธอใน Facebook นะครับและแฟนคลับของมิกะเนี่ยก็ได้ออกมาปกป้องเธอนะครับจึงทำให้แฟนคลับของสองฝั่งเนี่ยทะเลาะกันครับซึ่งทางคนที่เชื่อว่าเธอใช้โปรแกรมโกง ก็พยายามบอกว่าตอนเธอยิงไซเฟอร์ดูยังไงยังไงก็ aimbot ชัดๆจนทางเจ้าตัวมิกะเนี่ยก็ได้ออกมายืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองนะครับ โดยออกมาเรียกร้องให้ทางเจ้าของเกมอย่าง Riot เนี่ยเอา ID เธอไปตรวจสอบได้เลย และการสู้รบระหว่างแฟนเกมทั้งสองฝ่ายก็สู้กันมาอย่างยาวนานหลายวันครับ และคนคนเดียวที่จะจบสงครามนี้ได้ก็คือ Riot ครับ ก็ได้ออกมาบอกเลยนะครับว่า โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะไม่ทำการตรวจสอบข้อมูลการโกงเกมแบบเดียวๆ แต่เพราะสถานการณ์ตอนนี้มันเกินควบคุมไปแล้ว ทางเราขอยืนยันว่ามิกะเป็นผู้บริสุทธิ์ เราตรวจสอบคลิปการเล่นของเธออย่างละเอียด แม้บางช่วงบางตอนอาจจะมีช็อตที่น่าสงสัย แต่เรามั่นใจว่าเธอไม่ได้ใช้ซอฟต์แวร์ในการโกงเกมในคลิปที่ถูกเผยแพร่ออกมาอย่างแน่นอน ทาง Riot ออกมาพูดแบบนี้เนี่ย เรื่องราวการ war กันระหว่าง2แฟนคลับก็เหมือนจะดีขึ้นนะครับ แต่เหมือนว่าทาง community เนี่ยยังไม่เชื่อในการตัดสินของ Riot ครับ แถมถล่มด่า Riot ยับอีกต่างหาก โดยเหล่าแฟนเกมบางส่วนเนี่ยก็ยังคงเชื่อว่ามิกะไดเมะเนี่ยโกงเกมอยู่ครับ และไล่ให้ Riot ไปตรวจสอบคลิปให้ดีก่อน แถมยังบอกอีกว่าในคลิปเนี่ยชัดเจนขนาดนี้ยังดูไม่ออกอีกเหรอ Riot และบางคนเนี่ยก็บอกว่านี่มันปัญหาใหญ่เลยนะเพราะเท่ากับว่าซอฟต์แวร์ตรวจสอบโปรแกรมโกงของ Riot ทำได้แย่มากๆ และล่าสุดนะครับทาง Riot ก็เห็นกระแสว่ายังไม่จบเนี่ย Riot ก็ยังคงยืนยันคำเดิมนะครับว่าได้ตรวจสอบคลิปวิดีโออย่างละเอียดแล้วมิกะไม่ได้กระทำผิดใดๆ และไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้มากกว่านี้ เมื่อทาง Riot เนี่ยออกมาพูดแบบนี้ ทาง Player One ที่ได้ด่าว่ามิกะเนี่ยใช้โปรแกรมโกง ก็ได้ออกมาขอโทษมิกะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ ผมขอโทษนะครับ ที่พูดไม่ดีกับมิกะ และทำให้ชื่อเสียงของเธอเนี่ยเสียหาย พร้อมโพสต์ในทวิตเตอร์อีกว่าเกี่ยวกับการแฮ็กของมิกะ ทาง Gamer Dog ได้ส่งวิดีโอให้ทาง Player One ดู ซึ่งทางคลิปที่ Gamer Dog ส่งให้ Player One ดูเนี่ย มันก็เหมือนคลิปของมิกะจริงๆนะครับ มันคือการปัด 1 เฟรม ซึ่งบางคนอาจจะสงสัยนะครับว่า Gamer Dog นี่คือใคร เขาคือผู้ปราบโปรแกรมโกงครับ มาตั้งแต่สมัย Overwatch ดังใหม่ๆอะฮะ จนกระทั่ง Riot เนี่ยเรียกเขาเข้าไปทำงานด้วย ผมเคยทำคลิปของเขาไปแล้วนะครับ และทาง Player One เนี่ยก็มาแก้ต่างให้ทางมิกะนะครับ บอกว่าเธอเนี่ยไม่ได้แฮ็ก มันเหมือนกับคลิปนี้ตั้งหาก
Alright, so look at this shit. Compress. Alright, look at this. That looks like cheating, right? But when you look at this version, it's on slow mode, even though, like I'll put it on normal speed here. Like it looks totally normal. So I think that that's what happened with Mika in this case. If the Riot devs actually cleared her. So yeah.
ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะถามถึงวอร์เดลใช่ไหมครับ ว่าพี่โลนของเราเนี่ยออกมาขอโทษบ้างหรือเปล่า ซึ่งณตอนนี้นะครับ ตอนที่ผมทำคลิปอยู่เนี่ยยังไม่เห็นพี่แกออกมาขอโทษนะครับ และผมต้องบอกก่อนนะครับว่าทุกคนเนี่ยอย่าเชื่อเพราะว่าเขาดัง หรือว่าอย่าเชื่อเพราะว่าเขาเป็น pro player เราต้องดูที่เหตุและผลของการกระทำนั้นครับ โอเค เรามาวิเคราะห์กันหน่อยดีกว่าครับว่าเธอเนี่ยใช้โปรแกรมโกงจริงหรือเปล่า ผมก็พยายามหาหลายเหตุผลนะครับว่าคลิปเนี้ยเป้ามันเคลื่อนที่แปลกๆ มันเกิดขึ้นจากอะไรได้บ้าง ข้อที่ 1 ครับ Input lag ฮะ ข้อที่ 2 Flick shot ครับ ข้อที่ 3 Frame skip ข้อที่ 4 Aimbot ฮะ โอเค เราไปดูที่ข้อแรกกันเลยนะครับ Input lag เนี่ยแน่นอนนะครับว่าคลิปที่เธอเอามาเป็นไฮไลท์เนี่ยคือการสตรีมของเธอเอง ตอนที่เธอสตรีมอยู่เนี่ยมันอาจเกิดอาการ lag หรือ frame rate ร่วง หรือแม้แต่เน็ตไม่ดีอาจจะทำให้ภาพไม่ชัดขึ้นมาก็ได้นะครับ หรือแม้แต่อาจจะทำให้ภาพกระตุกจนเหมือน aimbot ก็ได้นะ ข้อที่ 2 นะครับ Flick shot คือการสะบัดเมาส์จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง ปกติแล้วเนี่ยเราเห็น pro player ทำกันบ่อยมากๆครับ ซึ่งเป็นความสามารถส่วนตัวนะครับ แต่จากในคลิปเนี่ยตอนที่เธอยิง Cypher มันก็ยังดูแปลกๆอยู่นะครับ โอเค เผื่อทุกคนยังไม่เห็นภาพนะครับว่าการ flick shot เนี่ยมันคือการสะบัดเมาส์ยังไง เดี๋ยวผมจะทำการสะบัดเมาส์กับบอทยากสุด 30 ตัวนะครับ ดูซิว่าผมเนี่ยจะยิงบอทได้มากสุดกี่ตัวจาก 30 ตัวนะครับ และฝีมือผมเนี่ยก็แค่ประมาณ rank Gold rank Plat เท่านั้นเองครับ ข้อที่ 3 นะครับ การ frame skip หรือว่าภาพวาร์ปเนี่ย จริง ๆ แล้วเธออาจจะลากเมาส์จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งจริง ๆ ก็ได้ แต่ภาพที่เราเห็นเนี่ยดันเป็นเป้ามันวาร์ปเข้าหัวไปนะฮะ และข้อ 4 ข้อสุดท้ายนะครับ การใช้ aimbot หรือว่าการใช้โปรแกรมโกงนี่แหละครับ คือการใช้ aimbot เนี่ยมันจะลากเป้าให้เราไปหาศัตรูเองเลยครับ โดยอัตโนมัติ โดยเราไม่ต้องลากเมาส์มากนะครับ แต่การลากเป้าไปหาศัตรูหลายๆทีเข้าเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ตัวเกมเนี่ยจับผิดได้ใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโปรแกรมโกงที่ผลิตมาในยุคนี้นะครับจะมีคีย์ลัดเอาไว้ใช้เฉพาะสถานการณ์ที่เจอศัตรูครับ เราเนี่ยก็แค่ตั้งไว้ ถ้าเจอศัตรูก็ค่อยกดใช้ฮะ แต่ผมเนี่ยก็อดใจจะไม่เพิ่มข้อที่ 5 ไม่ได้จริงๆครับ นั่นคือเกมห่วยฮะ ซึ่งผมไปเจอคอมเมนต์หนึ่งนะครับใน Reddit เขาบอกว่าถ้าช็อตนี้นะ เธอไม่ได้ใช้โปรแกรมโกง แสดงว่าเกมมันห่วย ที่ทำให้เป้าของเธอเนี่ยมันวาร์ปไปโดนหัว ซึ่งอาจจะเกิดการผิดพลาดที่ตัวเกมก็ได้ และข้อที่ 7 ครับ อันนี้ผมเพิ่มไปเองนะครับ คือฟลุกครับ ก็อาจจะเป็นการฟลุกก็ได้นะครับ คือผมไม่รู้จะอธิบายยังไงวะ มันก็แค่ฟลุกอะนึกภาพออกว่า ในหลาย ๆ ครั้งนะครับที่ผมเล่นเกม VALORANT ในสถานการณ์ที่ 5-1 4-1 3-1 ผมเนี่ยก็เก็บได้หมดอะครับอันนี้ไม่ได้อวดนะครับ แค่ฟลุกอะนึกภาพออกปะครับ คือมันฟลุกเว้ย <laughs> และล่าสุดนะครับ ผมเห็นทางมิกะเนี่ย live stream ของเธอเนี่ย เธอโชว์ทั้งเมาส์ทั้งคีย์บอร์ด โชว์จอที่เธอเล่นอยู่ ก็เรียกได้ว่าเธอนี่พยายามเปิดเผยความบริสุทธิ์ของเธอจริงๆนะครับ ว่าเธอเนี่ยไม่ได้ใช้โปรแกรมโกงขนาด live stream และเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าเธอใช้โปรแกรมโกงหรือเปล่า ถึงแม้ว่าทาง Riot เนี่ยจะออกมาบอกว่าเธอไม่ได้ใช้โปรแกรมโกง และเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างล่ะครับคอมเมนต์มานะฮะและอย่าลืมนะครับฝากไปกดไลค์กดติดตามเพจ ZzMan ด้วยนะครับ และวันนี้เราก็มาอยู่กันในเว็บ smilepay เป็นเว็บขายบัตรเติมเกม ID เกม item code และการเติมเงินก็มีถึง 3 ช่องทาง บัตร True Money True Wallet และธนาคาร สมัครง่ายๆ แค่ใช้ Facebook แล้วมาสุ่มบัตรทรูดีกว่า Let's go ไปฮะอึบอึบอึบได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมอึบอึบโอเคนะครับ ได้มาทั้งหมด 1,000 ทูนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ แค่นี้ยังไม่พอฮะ เราไปสุ่มกันเลยดีกว่า อีกรอบฮะอึบอึบอึบได้ไหม ได้ไหมอืดโอเคครับ ผมได้มา 90 ทูนะครับ ถ้าใครอยากเล่นผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ